สวัสดีวันปีใหม่
ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปี 2557 ดิฉัน นายกองโท ดร.คมคาย อุดรพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม กราบขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสากลโลกนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องเคารพนับถือ บารมีพระรังศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุนาดูน พระประธานกันทรวิชัย มเหสักหลักเมืองมหาสารคาม ขอโปรดดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนชาวไทย และชาวจังหวัดมหาสารคามทุกๆท่าน ประสบความสุขความเจริญค่ะ ท่านปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนาทุกประการ ขอให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ สมบูรณ์ แข็งแรง เป็นที่พึ่งที่หวังให้ชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามตลอดไป ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกๆท่านค่ะ โชคดีตลอดปี 2557 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่เธอ
ในสุภวรดิถีขึ้นปีใหม่ 2557 นี้ กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะ พุทธานุภาพแห่งองค์พระบรมธาตุนาดูน และพระประธานกันทรวิชัย อันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของจังหวัดมหาสารคาม ได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ให้สมเด็จมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ให้โชคดีตลอดปี 2557 นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืน
สวัสดีครับพี่น้องชาวมหาสารคามที่เคารพรักทุกท่านครับ ปีใหม่ 2557 นี้กระผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดได้ดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องทุกท่าน ประสบแต่ความสุขสดชื่นสมหวังโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆกันทุกคนครับ
สวัสดีครับ สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีครับ ผมนายสุสวัสดิ์บัวบาน ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพ.ศ. 2557 นี้กับผมขอให้พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามประสบแต่ความสุขความเจริญ ตลอดปี 2557 สวัสดีครับ
ปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม
สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พ.ศ. 2557 ขอให้ท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมดังตั้งใจตลอดไป และขอให้ท่านโชคดีมีชัยตลอดปีใหม่และปีต่อๆไปครับ
ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามทุกท่านค่ะ ดิฉันนางเพ็ญศรีแสงดารา รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2557 นี้ ดิฉันขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามทุกท่าน จงโชคดีมีชัย ร่ำร่ำรวยรวย แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย ตลอดปี 2557 ค่ะ สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับ ผมชัดชัยกุลพัทรเมธาผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ นะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช 2557 ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านครับ
ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี ประทานพรโดย
สวัสดีครับ ผมนายสุนทรพลเสนผู้อำนวยการกองกิจการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ในสุภวาระดิถีปีใหม่ 2557 ผมคงไม่มีของขวัญรางวัลใดให้กับพี่น้องที่เคารพนอกจากผมตั้งใจจะทำดี คิดดี พูดดี และขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไป สวัสดีครับ
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวาสนาศรีปฐา หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ในเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2557 ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัย และมีความสุขความเจริญ สมหวังตลอดปีค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่น
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2557 กระผมทรงศักดิ์ ทุงจันทร์หัวหน้าอุทยานการเรียนรู้มหาสารคามพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทุกคน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พุทธานุภาพขององค์พระธาตุนาดูน พระกันทรวิชัย มเหสักหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดบันดาลประทานพรให้กับทุกๆท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปี 2557 และตลอดไปครับ
ท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2557 ในนามของพนักงาน MK Channel ทุกคน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อำนวยชัยบันดาลประทานพร ให้มั่งมีสมบัติพัสถาน สำเร็จงานรุ่งเรืองประภัสสร พูนและเพิ่มเติมค่าฐานันดร เกียรติกำจรยืนนานกาลเวลา สวัสดีปีใหม่ 2557 ค่ะ